เป็นแฟนกันแล้วเหรอคะ
เป็นประเด็นที่ไม่ว่าจะครั้งไหนก็ยังมีคนตั้งคำถามนี้สำหรับเรื่องที่ว่าสถานะ สถานะล่าสุดค่ะพี่น้องของทาง คุณแม่แพรวพราวแสงทองกับทางพระเอกซันพงศธรค่ะ สถานะล่าสุดเลยนะคะ พี่น้องที่มีคนมาตั้งคำถามว่าเป็นแฟนกันแล้ว ใช่ไหม เออ มาแล้วมาดูคำตอบของทางพระเอกซันพอตอบออกไปแล้วเห็นหลายคนนี่โอ้โหทั้งฟินทั้งจิ้นไปกว่าเดิมเลยค่ะ เพราะว่ามีประโยคนึงในคลิปคลิปที่จะเปิดให้ฟังเนี่ยพระเอกซันได้บอกประโยคนึงออกมาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เนี่ยเหมือนแบบว่าจากที่จะไม่คาดหวังและจากที่จะคิดว่าเป็นแค่คู่จิ้นเฉยๆกลับกลายเป็นว่ามันต้องมีสักวันแหละว่าที่คบกัน ทุกคนถามว่าคบกันผิดไหมนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนาะต้องขอขอเท้าความมาก่อน อายุสามสิบเท่าไหร่เรียกพอสามสามเจ็ดไหมถ้าผิดต้องขออภัยนะสามเจ็ดกับพระเอกซันยี่สิบสาม สามเจ็ดยี่สิบสามห่างกัน ประมาณหกปี ใช่ไหม อ่าสามเจ็ดกับยี่สิบสามไม่ใช่สิสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสิบสี่ปีนะคะประมาณสิบกว่าปีนะห่างกันประมาณสิบกว่าปีก็แล้วกันมันเหมาะสมแล้วหรือที่จะแบบมามาเป็นแฟนกันขนาดจิ้นกันนี้ฉันยังแบบเอื้อมละอาที่สุดแล้วแต่ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าเนี่ยสำหรับประโยคประโยคนี้นะคะทุกคนจะเปิดให้ฟังเลยนะคะคลิปคลิปนี้หลังจากที่มีคนมาถามจะพามาดูว่าพระเอกซันเนี่ย ตอบกับคอมเมนต์นะคะตอบกับคนที่มาถามว่าอย่างไรนะคะเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนที่ฟังแล้วต้องจิ้นแล้วก็ยิ้มไปตามๆกันเลยนะคะ
เป็นแฟนกันแล้วเหรอคะ <coughs> อ่า <coughs> ถ้าเป็นเดี๋ยวบอกครับผม
<laughs> เหมือนยายเมื่อวานเหมือนยายเหมือนยายมาขอถ่ายรูปเมื่อวานใช่ไหม เหมือนยายมาขอถ่ายรูปเมื่อวาน อันนี้ผู้ใดลูก <laughs> ยายขอถ่ายรูปแน่ อัน เป็นแฟนตีหรือผู้บ่าว <coughs> อันขอโทษนะลูกเด้อยายเป็นคนบ้านนอกยายก็สิถามตรงๆแล้วก็ขำมาว่า ยายเป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
พี่ครับอันนี้อันนี้พี่แต่พี่เขาน่ารักมากเลยอ่า เป็นแฟนแล้วเหรอคะแต่เข้าใจเข้าใจถาม อ่าเราตอนณณตอนเนี้ย ผมทำงานกับนางเอกครับแล้วผมก็เป็นผู้ชายที่ชอบ ถ้าชอบผู้หญิงก็ชอบชอบชอบอยู่ครับ ถ้าถ้าภาษาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรภาษาคือยังจีบไม่ติดถ้าภาษาชาวบ้านแต่ไม่ใช่ยังไม่ได้จีบหรือใดๆนะคือทำงานด้วยกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับนางเอกเขาก็
ต้องมีบทบทพิสูจน์
อ่ามีเรื่องมีเรื่องราวที่ที่ผ่านมาแล้วก็มีแบบ มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีกำแพงพอสมควรอยู่ไม่ได้เป็นขั้นขึ้นอะไรก็มีแบบ เห็นอย่างนี้ครับเห็นเอาทุกคนนะอันนี้พูดตามเห็นแบบเนี้ยมุมมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็มีความคิดลึกๆของเขานะเราจะไปถลกโถทิ่มเล่นไม่ได้นะผมว่ามันต้องมีจังหวะณตอนเนี้ยทำงานให้มีความสุขที่สุด กำแพงของนางเอกผมว่าคือการทำงาน และเขาจะดูการกระทำเรา
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ณตอนนี้ไม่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 ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับทุกคนไม่ใช่ครับเดี๋ยวถ้าสมมติอ่ามัน
ดูดูกันยาว
ถ้าสมมติมาถึงขั้นนั้นแล้วผม เดี๋ยวผมบอกครับ แต่ณตอนนี้คือก็คือ ผมพูดตามความจริงอะ ไม่รู้ใครจะตัดไปแบบไหนเข้าใจผิดเลยแล้วนะแต่มาถามผมนะอย่าคิดเอง เพราะตัวผมผมจะรู้แต่ไอเรื่องชอบอะไปตัดลงได้เลยว่าเออไอลิเกตัวน้อยคนเนี้ยมันชอบหมอลำซิ่งคนนี้อ่าเนี่ยไปตัดเลยอันนี้เรื่องจริงครับ แต่ถ้าเรื่องความสัมพันธ์หรือใดนั้นนะคือต้องให้เกียรตินางเอกด้วยเพราะว่าถ้าคุณไปพูดปุ๊บในมุมในมุมอีกมุมหนึ่งคนที่รักนางเอกอ่ะ เขาก็จะมองว่าเฮ้ยมันมันถึงขั้นนั้นแล้วหรออะไรอย่างนี้แต่ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วอ่าเดี๋ยวไม่ต้องออกจากปากใครไม่ต้องออกจากสื่อใครครับออกจากสื่อผมตัวผมเลย
ๆอืม
นั่นแหละครับ
ครับไม่ต้องเวทนาเขาหรอกเวทนา
เป็นยังไงบ้างทุกคนฟังแล้วก็เขินเขินอุ๊ยอันนี้พูดจริงว่าคลิปนี้เขิน ก็ประมาณนั้นแหละถ้าอยาก ตอนนี้คือชอบอ่ายอมรับว่าชอบถ้ามองในมุมมองคือยังจีบไม่ติดกำแพงคุณได้แพรวๆเยอะ ถ้าทำลายกำแพงได้วันไหนเดี๋ยวจะบอกเองผ่านสื่อของทางพระเอกซันโดยเฉพาะนะคะไม่ต้องไปฟังใครพระเอกซันบอกแบบนี้ถาเบิงในสื่อพระเอกซันเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็โฟกัสในเรื่องงานแต่ถามว่าชอบไหมชอบถ้าเป็นแฟนเดี๋ยวจะบอกเองนะคะถึงเวลาบอกแน่ถ้าเป็นแต่รอดูกันยาวๆประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่ามันชัดเจนที่สุดแล้วจากคำตอบของพระเอกซันโอ้ยเบิ่งกันยาวๆค่ะพี่น้อง แต่เหมือนพูดเหมือนจะพัฒนาความสัมพันธ์อะเก็ตไหม ว่าคือสิพัฒนาความสัมพันธ์ไปก็นี่เพราะว่าตอนนี้บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันอนาคตกับบ่แน่คำว่าอนาคตบ่แน่นี่พี่น้องก็คือเฮากับเตรียมตัวหาสิบหาสิบเลยว่าอาจจะเป็นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะสำหรับเรื่องคำว่าแฟนหรือไม่แฟนแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเขาในฐานะคู่จิ้นเพื่อนร่วมงานไปก่อนนะคะสำหรับคนที่จิ้นและก็ฟินแต่ขอเบรกไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่ อ้ายแก่อ้าย ทำไมกินเด็กเด็กเขาไม่เอาคนแก่หรอกโอกาสนี่กับพักไว้ก่อนอันนี้กับพักไว้ก่อนด้วยกันอย่าพึ่งตีโพยตีพายเขายังไม่คบกันนะคะ ก็จะมาเรื่องอนาคตนะคะก็อยู่เบิงยาวๆเบิงไปยาวๆ เบิงโดนๆพูดล่ะค่ะพี่น้องอย่าสูงเบิงตอนนี้นะคะเพราะว่ามันก็มีบาง บางช็อตบางมุมนะคะที่พระเอกก็พูดนะคะหรือว่าการกระทำต่างๆนานาเนาะที่มันฟ้องออกมาเรื่อยๆสำหรับคนที่จิ้นนะคะแล้วสิพามาเบิงคอมเมนต์จักหน่อยค่ะพี่น้องคอมเมนต์เราเรา เอฟ ซี นี่ก็คือแบบว่าโอ้โหยิ่งเห็นคำตอบนี้ของพระเอกซันนี่ยิ่งจิ้นเข้าไปใหญ่ค่ะคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แรกคือขอฮาคือฮาแตกเลยสำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่าใครไม่ชอบก็ขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะใครไม่ชอบก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันเถอะ เราชอบสักอย่างจะอะไรไหมนี่คือคนที่เขาชอบเนาะแล้วก็บอกว่าเนี่ย คือเป็นแฟนกันก็ไม่ผิดจ้าโสดทั้งสองนะคะคือเขาถ้าเขาจะคบกันมันก็ไม่ผิดอันนี้ก็คือความจริงนะคะ คนก็บอกว่าเนี่ยมองในมุมมองเขาว่า แต่แบบว่าเขารักกันดีนะคะ ก็คือชอบดูเป็นกำลังใจให้พระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ แล้วก็มันมีคนที่เข้ามาถามถึงประเด็นนี้ แล้วก็น้องซันเนี่ยพูดได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนพูดเพราะ แล้วก็แพรวพราวพยายามใจเย็นกว่านี้นะคะ อย่าไปใส่ใจพวกที่มาแขวะ เพราะว่าคลิปสาวเนยไม่ได้เปิดให้ดูเป็นคลิปหลังๆที่มีคนมาแขวะคุณได้แพรวพราวนะคะ อันนี้ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันเนาะ ซึ่งคนหลายๆคนที่ฟังพระเอกซันแล้วก็เห็นว่าเนี่ยอ่ะ พระเอกซันก็มีคำตอบที่ดีนะคะ ไม่ไม่ได้พูดตัดบทว่า ร่วมงานยังไงก็ไม่เอาเป็นแฟน พระเอกซันไม่ได้พูดแบบนั้น พระเอกซันก็พูดประมาณว่าชอบอ่ะให้เอาไปตัดลงได้เลยว่ามักลิเกน้อยๆนี่ชอบนางเอกคนนี้ อันนี้พูดได้นะคะ แต่เรื่องคบไม่คบก็ตามที่ในคลิปพูดมาเลยค่ะ ยังไงก็ถือว่าเป็นโมเมนต์จิ้นๆนะคะ ที่เราเอามาเสิร์ฟให้หลายคนได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็บอกว่า อ่ะจะสิบอกเล่าว่าไทยบัดนี้อ่ะเห็นแล้วก็คือ มันก็น่ารักนะคะ สาวเนยเห็นข่าวคู่นี่มานี่หลายเดือนหลายหลายเดือนพะนะหลายคลิป มีคลิปนี่ละสาวเนยเขินเอาพูดตรงๆว่าคลิปนี้เขิน เห็นแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นโมเมนต์ที่ เขาก็ตรงๆดีนะพระเอกซันแกเป็นคนตรงๆนะ แต่ก็รอดูกันต่อไปแหละรอดูประกาศข่าวจากทางเพจหรือว่า Facebook พระเอกซันเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องรอที่ไหนเลยรอที่เดียวเลยค่ะ